รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปิดงาน Thailand Moving Together กอดกินบินเที่ยวใช้ชีวิตใกล้ชิดอีกครั้ง รับฟังความเห็นจากภาคธุรกิจท่องเที่ยวและคมนาคม เพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่โรคประจำถิ่น ที่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้น เน้นผ่อนคลายมาตรการที่ไม่จำเป็น เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยใช้ชีวิตร่วมกับโควิดอย่างปลอดภัย รับประกันระบบสาธารณสุข เตรียมพร้อมรองรับอย่างเพียงพอ โดยเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมา ณ Impact เมืองทองธานี นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดงาน Meet and Greet Thailand Moving Together โดยกระทรวงสาธารณสุขใช้แนวคิดในการทำงาน ใช้ระบบสาธารณสุขพัฒนาประเทศไทย ให้เศรษฐกิจกลับมาแข็งแรง โดยทางกระทรวงสาธารณสุขเชื่อว่าการพัฒนาคุณภาพให้ดี จะส่งผลให้เศรษฐกิจและสังคมดีตามมา คนไทยต้องปลอดภัย สาธารณสุขไทยรับประกัน
ทาง สายงาน ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ และ การท่องเที่ยวนะครับ ตลอดจนการ เดินทางก็คือกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงคมนาคม กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยเราได้จัดให้มีการตั้งเวทีนะครับ เพื่อรับฟัง ข้อเสนอแนะปัญหา นะครับ แล้วก็ข้อคิดเห็นของ ผู้ประกอบการภาคเอกชนนะครับใน สาขาต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว เกี่ยวข้องกับ ธุรกิจบริการ เช่นภัตตาคาร ร้านอาหาร สายการบิน นะครับ โรงแรม แล้วก็ธุรกิจ ที่เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวต่างๆ วันนี้เราก็ได้รับฟังปัญหา มาหลายอย่าง ซึ่งส่วนใหญ่ปัญหาเนี่ยก็ได้รับการคลี่คลายไปตามมาตรการที่ทาง รัฐบาลได้ ประกาศปรับปรุงให้มีความสะดวกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปัญหาทั้งหลายเราก็ได้รับฟังมาอย่างเรียบร้อยนะครับ หลายเรื่องได้ ดำเนินการแล้ว หลายเรื่องอยู่ระหว่างการดำเนินการ และหลายเรื่องก็จะต้อง เกิดขึ้น จะต้องมีการแก้ไขมาตรการให้เกิดขึ้นตามความต้องการของผู้ประกอบการในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ก็ได้รับฟังข้อคิดเห็นต่างๆร่วมกัน สิ่งที่รัฐบาล ภาครัฐเองภาคราชการเองจะขอความร่วมมือไปยังทาง ผู้ประกอบการต่างๆ ก็ได้รับการตอบสนองเป็นอย่างดีนะครับ เป็นการรับฟังมีการตอบสนองกัน มีความเข้าใจที่ตรงกันนะครับ ในหลายๆเรื่องเพื่อ ทำให้เกิดความสะดวกในการ ทำมาหากินนะครับ ความ สะดวกในการ ดำเนินชีวิต พฤติกรรมการดำเนินชีวิตที่มีความสะดวกยิ่งขึ้น โอกาสในการเปิดช่องทางทำมาหากินให้เป็นปกติ ให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของที่รัฐบาลจะต้อง ให้การสนับสนุนให้การปรับปรุงแก้ไข กฎระเบียบต่างๆ เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการประกอบกิจการต่างๆ และในการดำรงชีวิตก็น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ แล้วก็ มีความเห็นที่สอดคล้องกัน เห็นไปในทิศทางที่เดียวกัน ทั้งสองภาคส่วนนะครับ รัฐมนตรี ที่รับผิดชอบในแต่ละกระทรวงทั้ง3กระทรวงก็ มารับฟังความคิดเห็นด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะ อำนวยความสะดวกในทุกๆเรื่องให้กับพี่น้องประชาชน ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับสื่อมวลชน และจะขอบคุณยิ่งถ้าจะกรุณาเผยแพร่ข่าวสารที่ เชื่อว่าน้องๆทั้งหลายก็คงได้รับฟังเสวนาอยู่ในห้องประชุมด้วยกันนะครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรก็เป็นไปตามนั้น จะได้ไม่ต้องเสียเวลา น้องๆเสียเวลาทุกท่านในการแถลงข่าวในรายละเอียดนะครับ